สวัสดีครับ ผมนายนภัสกรกตัญญูชื่อเล่นชื่อวาครับผม
สวัสดีค่ะ นางสาวแอปเปิลชื่อเล่นชื่อเปิ้ลค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีของเราเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องด้านการท่องเที่ยว ทั้งทางวัฒนธรรม ทางประวัติศาสตร์และทางธรรมชาติ พี่วาคะ ถ้าเราสนใจด้านการท่องเที่ยว พี่วาพอจะมีหลักสูตรไหน พอจะแนะนำได้บ้างไหมคะ
งั้นต้องที่นี่เลยครับ ที่นี่อาชีวการ ที่นี่เราเปิดการเรียนการสอนของแผนกวิชาการท่องเที่ยว ให้น้องเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับในจังหวัดของเราและในจังหวัดต่างๆครับ โดยเราเนี่ยจะมีการนำเสนอ แล้วก็มีการพาไปชมในที่ต่างๆครับ และเราเนี่ยก็เปิดการสอนเป็นระดับชั้น ปวช และ ปวส ในระดับ ปวช เนี่ยเราจะเปิดการเรียนเป็นแบบปกติ และใน ปวส เราจะเปิดเป็นทวิภาคีครับผม
เอ๊ะแบบนี้ถ้าเราเรียนจบการท่องเที่ยวไปแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องเป็นแค่ไกด์หรือเปล่าคะ
ไม่แน่นอนเสมอไปครับ นอกจากไกด์เนี่ยเรายังเป็นบุคลากรทางการศึกษาได้ เรายังเป็นเจ้าของธุรกิจได้ ต่อยอดขึ้นไปจนเป็นเจ้าของธุรกิจนั้น อย่างเช่นโรงแรมครับผม
อ๋อ แบบนี้คือถ้าเราเรียนการท่องเที่ยวก็เท่ากับว่าเราก็สามารถทำงานที่การโรงแรมได้เช่นกันค่ะ
ใช่ครับผม แล้วก็ไม่ใช่แค่การโรงแรมนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีการเรียนการสอนที่มีชื่อว่าไมค์ครับ เราจะต่อยอดต่างๆ แล้วเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจหลาย ๆ อย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือเป็นร้านอาหารครับผม
แบบนี้เนี่ยการท่องเที่ยวมีเรียนรายวิชาอะไรบ้างคะ
ถ้าอยากรู้เนี่ยก็ไปดูกันเลยครับผม ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดเทวสังฆาราม หรือก็คือวัดเหนือนั่นเองนะคะ พี่วาคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันที่วัดเหนือคะเนี่ย
วันนี้นะครับเราได้นำเด็กท่องเที่ยวของเรานะครับได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่จริง แล้วก็ได้ฝึกการนำเสนอนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับผม
งั้นเรามาดูสถานที่แรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือต้นไม้ของพ่อนั่นเอง และนี่ก็คือต้นโพที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 หรือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชเป็นผู้ปลูกขึ้นมาด้วยตัวเองเลยนะคะ เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2506 ค่ะ
ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่สำคัญในวัดเทวสังฆารามมากเลยนะครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่โบสถ์เก่านะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์มหาอุดค่ะ โดยสร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย โดยจิตรกรรมฝาผนังก็จะประกอบไปด้วยเทพชุมนุมค่ะ แล้วก็เสด็จประพาสอุทยานค่ะ และต่อมานะคะก็จะเป็นพระประธานในโบสถ์นะคะ ซึ่งเป็นพระประธานหลักก็จะเป็นพระประธานปางสมาธินั่นเองค่ะ
ที่ตรงด้านหน้าของหนูนี่หนูมองเห็นพระพุทธเมตตาไหม
เห็นค่ะ
ทำไมมีนามว่าพระพุทธเมตตา ลุงบอกแล้ว
เพราะว่ามีใบหน้าที่อิ่มเอิบไปด้วยเมตตา
ใช่ ปางมารวิชัย
ใช่ เพราะว่ามือลง
ปางชนะมารก่อนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอยู่ในนั่งอยู่ในปางนี้เป็นปางมารวิชัย หรือปางชนะมาร พระหัตถ์ขวาวางบนพระชานุ ชี้นิ้วพระหัตถ์ลงที่แม่ธรณี พระหัตถ์ซ้ายวางหงายฝ่าพระหัตถ์ขึ้นวางบนพระเพลา